สวัสดีทุกคนครับผมเรามาลุยกันต่อครับในการนำทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอลโลกเลยครับ แล้วก็เกมนี้จะเป็นเกมที่เราจะเจอกับเบลเยียมครับในโหมด AI ระดับซูเปอร์สตาร์เช่นเคยนะครับเราก็สู้ได้แค่นี้นะครับถ้ายากกว่านี้ก็ยอมรับว่าสู้ไม่ได้ครับพูดกันแบบหน้าไม่อายตรงนี้เลยว่าสู้ไม่ได้แน่นอนครับถ้าเล่นระดับตำนานนะครับเพราะว่าเราเล่นทีมชาติไทยนะครับมันก็มี ข้อจำกัดในเรื่องของค่าพลังแล้วครับและนี่คือผู้เล่นที่เราจะส่งลงในวันนี้ครับ ให้ดูตำแหน่งของธนบูรณ์เนี่ยเขาไม่พร้อมนะครับดูจากลูกศรที่ชี้ลงชนะต้องเป็นพรรษาที่มาแทนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเช็คตำแหน่งอื่นก็ว่ามีตรงไหนที่ต้องเปลี่ยนก็คือ นฤบดินทร์นะครับมาแทนทิสตองโดแล้วครับเมื่อสักครู่แล้วก็ แดนหน้า สัสลักษณ์นี่ประตูแล้วครับกวินพร้อมกว่า ศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับเป็นฮีโร่เกมที่แล้วแต่ว่าเกมนี้ต้องใช้กวินว่ากวินพร้อมกว่าแล้วครับ อยากให้ทุกท่านเข้าใจว่า เราไม่สามารถทำได้ตรงใจทุกท่านนะครับโดยเฉพาะน้องๆหนูๆที่ดูแล้วอาจจะคิดวิเคราะห์แยกแยะตามไม่ทันเนี่ยก็ต้องขออภัยแต่ว่าแอดมินยืนยันว่าแอดมินเต็มที่แล้วครับผมในการ ทำแมตช์นี้นะครับเพราะการเล่นไปพากย์ไปมันยากนะครับมันต้องแยกประสาทสัมผัสในระดับหนึ่งครับมันจะมีบ้างที่ส่งบอลดูลวนๆไปบ้างครับก็ไม่ได้เป็นสายเล่นเป็นสายพากย์ ฉะนั้นแล้วก็สิ่งไหนไม่ถูกใจครับก็คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับเชื่อว่าทุกท่านนะครับเก่งๆกันทุกคนอยู่แล้วนะครับอย่างไรก็เรามา ร่วมสู้ไปด้วยกันดีกว่านะครับอาจจะเป็นแค่เพียงผู้รับชมแต่ว่าเราก็สู้เต็มที่สำหรับทุกท่านแล้วครับนี่คือเกมในรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือว่ารอบก่อนรองชนะเลิศแล้วครับไทยเจอกับเบลเยียมเราผ่าน ทางด้านอาร์เจนตินามาได้ครับในเกมที่แล้ววันนี้มาเจอกับทีมสุดโหดอีกหนึ่งทีมแล้วครับเบลเยียมที่ประกอบไปด้วยซูเปอร์สตาร์อย่างทีโบกูตัวครับเอเดนอาซาเควินเดอบรอยเลยครับนี่ก็คือ3นักเตะหลักๆเลยที่ มีผลงานในสนามที่สุดยอดแล้วว่าเกมเริ่มกับไทย ผมจะยังไม่ รีบมากแต่ว่าจะเปิดเกมลุกสู้แล้วครับเพราะว่าสั่งบุกแล้วครับ เน้นการคอมบอลที่แม่นยำยิ่งเล่นไปประสบการณ์ก็ยิ่งมากครับก็ไม่ได้กลัวเบลเยียมโอ้โหแต่ว่าจ่ายเสียครับ <laughs> เดอบรอยดักไว้ได้โทบี้อันเดอร์เวเล นี่ก็เป็นผู้เล่น ที่ค้าแข่งอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับอันเดอร์เวเลกับยานฟานาเกนครับให้กับแบงซองกอมานี่ ให้กับยานิกาลาสโกมาถึงดริสเมอร์เทนแล้วอาซาโอ้โหจ่ายบอลเร็วมากครับ <laughs> ใจเย็นธีรทร ฝั่งขวานี่เป็นตอกองอาซาครับสองพี่น้องอาซาเปิดคอสมาแล้วโอ้โหมีนฤบดินทร์แล้วครับมงสกัดไปได้ครับศศลักษณ์ใจเย็นครับคืนที่สารัต ต้องค่อยๆถ่ายบอลแล้วครับเจอกับเบลเยียมด้วยมันงานหนักเลยครับชุดนี้ พิธิวัฒน์ดีดมาโอ้โหแม่เจอดักอยู่ข้างหน้าเอาใหม่ครับช้าๆผมเปิดเกมลุกสู้ครับแมตช์นี้ไม่ได้ตั้งรับแล้ว ยานิกาลาสโก ถ้าโดนก่อนก็ต้องบี้ตามให้ทันเลยครับแต่ว่าอยากยิงนำก่อนครับเพราะถ้าเรานำก่อน AI มันจะปรับระบบการเล่นทันทีครับมันจะทำให้เราเจาะง่ายยิ่งขึ้นแต่ว่าส่วนใหญ่โดนนำก่อนนะครับ โดยเฉพาะเกมล่าสุดกับอาร์เจนตินาครับมานูเอลเบียเจอกับเควินเดบรอยย้อนคือที่อาซา ยูริเตลมองโอ้โหชิงกับอาซาโอ้โหเร็วครับอาซาตอนกลางที่กาลาสโกเจอกับพิวัตรเป็นไงนี่เหลี่ยมดีกว่าจ่ายมาที่ชนาทิพย์อะไรครับ ให้กับสุภทัศน์คืนที่ชนาทิพย์โอ้โหจะย้อนครับคือเพื่อนเติมไม่ทันนะครับกำลังเติมเกมลุกน้อยกว่า ดิสมาเทน เป็นสิ่งเดียวที่เราใช้กบเกลื่อนได้ครับค่าพลังที่น้อยกว่านี่ครับ <laughs> โอ้ยเสียบอลเอ้าแล้วอาซาจ่ายลูกนี้กับดิสมาเทนยิง โอ้ เฮ้ย โอ้โห คือเมื่อกี้จังหวะมันปั๊มบอลแล้วบอลมันไปเข้าทางเขานะครับโอ้โหผมนี่แบบ คือผมก็เซ็งเหมือนกันเลยโอ้โหโดน เนี่ยคือจะไปแย่งแล้วไปปั๊มบอลเนี่ยจังหวะจะเล่นต่อนิดเดียวนะครับกดจ่ายแล้วนะครับแต่ว่ามันมีหนึ่งจังหวะนิดนึงที่แตะบอลก่อนแล้วยังไม่จ่ายแล้วโอ้โหเจอ จิ้มจังหวะนี้ก็โดนชิ่งเร็วแล้วครับโอ้มาถึงเดสเมอร์เทน นี้มาเรลเบียที่ประกบห่างอยู่แล้วครับโอ้โหปั่นโค้งหนีมือกวินเข้าไป1-0แล้วครับเป็น เบลเยียมนำก่อนแล้วครับจากการทำประตูของดิสเมอร์เทนโอ้โห อารมณ์นี่มันเจ็บใจนะครับแต่ยังต้องพากต่อไปด้วยครับโอ้โหแล้วเราก็จะลวนเลยครับต้องใจเย็นกันนะครับขอโทษด้วยนะฮะแต่ก็ยังมีเวลาอีกมากมาย สู้กันต่อไป อันเดอร์เวเลนี่เป็นรอบ8ทีมสุดท้ายแล้วนะครับผ่านไม่ได้โอ้โหเกือบจะแย่งได้ครับบดินทร์ ทีโบกุตัวเปิดมาที่ธีรทร หันษาครับดีให้กับพิธิพัฒน์มาที่ธีรทรชนะทิพย์ยังถึงอากาเบิลไปที่บดินทร์ซ้าย บดินทร์รอ ธีรทรให้กับบดินทร์เลยครับแล้วโอกาสเปิดมา เรียดมาก็เข้ามือของทีโบกุตัว หายใจครับ1 2 3ใจเย็นครับใจเย็น เปิดมามาเดลเบีย ยานิกาลาสโกครับวางทิ้งมามีนฤบดินทร์มงก็เป็นไทยเก็บได้พิธิพัฒน์จังหวะบอลมันย้อนนิดเดียวครับ ดึงจังหวะให้ช้าลงแต่ว่าออกมาซ้ายสวยครับ บดินทร์เจอกับกาลาสโกบดินทร์ยังสะบัดหนีมาได้แล้วก็โอกาสเปิดมาชนะทิพย์พัก จัดบอลเล่ด้วยซ้ายครับ โอ้ นิดเดียวครับจังหวะ พักแล้วจะวอลเล่ซ้ายครับเจอเข้าจากด้านหลังครับบังเขานี่บังยากครับแมนนี่เควินเดอบอยให้กับยูริเตลมอง ข้ามมาที่ ต่อกองอาซาเจอกับธีทรลูกมงเสียเปรียบแล้วเบิร์นมาที่ต่อกองอาซาโอ้ โอ้มีพรรษามาบล็อกไว้ได้เลยครับคือไปครับไทย โอ้โหนี่เอาไม่อยู่เลยครับเพราะว่าจังหวะนี่ดูชัดเจนว่าดิสเมอร์เทนเนี่ย เป็นผู้เล่นที่ขยับหาบอลหาพื้นที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับแล้วกองหลังไทยเรายืนห่างมากนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่เจอปัญหาแล้วครับต้อง ค่อยๆแก้ไขกันไปเปิดมาแล้วติดมองได้โขกโอ้โห มันโล่งโอ้โหดูครับแม่มานูเอลเบียนี่ว่าแข็งแกร่งแล้วตัวลอยเลยนะครับชนกับยูริติลมอง โอ้ผ่านไป30นาทีโอกาสแทบไม่มีเลยครับ อย่างคอมเมนต์ไหนที่ ไม่ได้ให้กำลังใจแล้วมาบั่นทอนนี่ผมขออนุญาตลบเลยครับไม่ก็อาจจะแบนเลยเพราะว่าไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับเราแต่อย่างไรครับ ส่วนใหญ่เกรียนจะเยอะนะครับช่วงนี้ว่าหยุดอยู่บ้านกันเลยครับอย่างไรก็ต้องกำจัดพวกนี้ออกไปก่อนครับเพราะว่าเราโอ้โห เพราะว่าเราในทนได้ครับแต่ว่าช่องอื่นที่กำลังทำมาใหม่ๆแล้วมาเจอพวกนี้โอ้ผมว่าน่าเห็นใจนะครับ สำหรับเรานี่เราเกรียนพอครับแต่ไม่ค่อยอยากเกรียนช่วงนี้ต้องมีสมาธิกับทีมชาติต่อไปเอาแล้วครับ พิทวัฒน์ให้มาที่โอ้โหปล่อยรอดยังไม่ผ่านอ่ะคิดดูดิ ไม่หลงเลยเหรออ่ะครับมี มาแล้วติดมาแล้วครับโอกาสของไทยขึ้นมาที่ทางซ้ายบดินทร์ความเร็วไม่ได้ชนะทิพย์โอ้โห บอกเลยถ้าเป็นมาเน่เมื่อกี้ฉีกไปแล้วครับโอ้แต่ว่าเร็วไม่พอโอ้ยดิสเบอร์เทนมานฤบดินทร์แล้วยิงโอ้โหกวินครับช่วยไม่ได้ โอ้ตามไม่ทันจริงเพื่อนโอ้ผมนี่รวนไปหมดเลยครับผมบอกตามตรงเลยตอนนี้แบบว่าทั้งภาคไปทั้งเกรงไปด้วยครับโอ้ มันโดนนำแล้วมันรู้สึกมันตามตีเสมอได้ไม่เร็วอย่างคู่อาร์เจนตินาครับกดดันครับติดมอง วานาเกนโอ้โหดูเขายิ่งเล่นยิ่งดีครับยูริติดมองเอาไปช้า ครับสัสลักทำทางไปแล้วสัสลักต้องไปเองไปเองไปเองโอกาส เลือกยิงโอ้โหนี่เลยครับที่บอกให้ยิงไกล <laughs> โคตรเบาอ่ะ <laughs> ยิงไกลให้แล้วนะพ่อแม่พี่น้องมาจังหวะนี้ โอ้โหมัน <laughs> เฮ้ยมันต้องตรงตัว สุพนัทมาทำไมเจแบบให้แบบขนาดเจยังให้ไม่ค่อยแม่นเลยคิดดูดิ โอ้ เนี่ยยิงให้ดูนะที่บอกให้ยิงไกลอ่ะมันก็ได้แค่นี้ลูกยิงไกลมันไม่แรงบอกเขาเปิดมาเออ โอ้ นี่ก็บอมจัง โอ้นี่เป็นเกมครึ่งแรกที่ ผมสู้ไม่ได้เลยครับผมยอมรับครับว่าผมสู้ไม่ได้ครับแต่ว่าก็ยังเหลือเวลาอยู่ครับ ก็ยังไม่เปลี่ยนใครนะสู้ต่อไปนะครับ กับอีก45นาที ที่เหลืออยู่ โอ้โหดิสเมอร์เทนเจอกับพรรษา เอาได้ครับแข็งๆหน่อยแข็งๆหน่อย มาต่อแล้วสุพนัทโอ้โหชนกับฟานาเกนแต่ว่าสารัตจ่ายก็ยังติดอยู่ครับโอ้โหศศลักษณ์คืน นฤบดินทร์มาเดลเบีย ก็เลือกช่องศศลักษณ์นี่เพรสคู่เลยครับเนี่ยดูจากการวิ่งไล่แต่ว่าโอกาสของไทยโอ้โห ว้าไม่ถึงสุพนัทแล้วครับบอลข้างหน้าไปไม่ดีครับวันนี้ โอ้โหแล้วตามอยู่ด้วยครับสถานการณ์ย่ำแย่ครับไทย ยานิกาลาสโกโอ้โหเขาฉีกไปแล้วต่อกองอาซาครับนี่ต้องเอาพรรษามา ดีเขาเปิดไม่ได้เรื่อง <laughs> เกือบไปเอามีเปิดเสียงกันครับฝั่ง AI พิธิวัฒน์เลือกซ้าย บดินทร์นี่ครับจะ สปีดหนีโอ้โหยัง จ่ายมาที่สุพนัทเอาครับไอ้ครับชนาทิพย์มาที่สุพนัทโอ้โห พยายามสร้างสรรค์แล้วครับแต่มันติด ชนบิ๊กสปีดมาถึงก่อนโอเคยังได้อยู่ไทย พิธิวัฒน์มาต่อที่บดินทร์ไปที่ชนาทิพย์ให้กับสุพนัทคืนชนาทิพย์แล้วออกมาทางขวาตรงนี้ศศลักษณ์หักกลับเข้ามาแล้วตีเสมอได้ครับโอ้โห ตอนนี้1-1ครับทีมชาติไทยจากสุพนัทเหมือนตานี่เลยครับ โอ้การทำชิ่งของเราได้ผลแล้วครับแล้วก็กลับมาได้ครับทีมชาติไทยมันต้องอย่างนี้สิ โอเค ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหชนาทิพย์รอจังหวะครับเราเลือกหนีเรียบร้อยมาแล้วก็ให้ตรงนี้ครับโอ้โหไทยตีเสมอได้ครับโอ้โห โอ้อยู่ยังอยู่ โอ้1-1โอ้โหนิดเดียวเกือบจะติดขาแล้วเสียงนะครับเปิดแบบนี้ถ้าทีโบโกตัวปัดได้ก็ตีเสมอไม่ได้ก็แต่ว่าตอนนี้ไทยยังอยู่ในเกมนี้ครับ ตีเสมอได้นาทีที่59จากสุพนัทเหมือนตาครับแต่ท่านบอกว่าทำไมไม่ส่งธีรศิลป์ครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าธีรศิลป์ต้องเก็บไว้เป็นทีเด็ดนะครับแล้วช่วงนี้ฟอร์มของสุพนัทกำลังฟิตโอ้ย โอ้ถ้าดิสเมอร์เทนเกี่ยวได้เมื่อสักครู่นี่ โอ้ตะละซวยเลยครับกวินต้องรีบ ออกบอล มาทางขวาแล้วจ่ายสวยครับที่ศศลักษณ์มาชนาทิพย์กลางจะทำชิ่งกับสุพนัทมาที่ชนาทิพย์เรียกฟาวล์อะไรครับ โอ้ระยะนี้ เลยครับมันต้องใช่ครับโอ้ธีรทรโอ้มันไกลไปครับมันไกลไปแต่ว่าถ้าปั่นแบบนี้ โอ้โห เบาครับยิงยิงยิงเบา มันไกลก็มันไกลผมนึกว่ามันใกล้ๆครับ <laughs> ไกลมากโอ้ที่บกตัวนี่ขยับขาก้าวเดียวนี้เข้ามารับลูกยิงของเราได้แล้วครับ แล้วก็ไม่ได้ปั่นโค้งในเมื่อสักครู่เนี่ยมันไม่โค้งให้นะครับต้องโทษที่จอยนะครับแบบ <laughs> ฝอยแล้วฟอร์ติสได้ชนะทิพย์โอ้อีกแล้วครับ ระยะนี้2ครั้งติดกันของธีรทรครับได้ลองไปแล้ว1ครั้งครับ ผมบอกเลยว่าลูกนี้มันก็ต้องมีลุ้นกับลูกที่แล้วอ่ะ ไม่กล้าโม้เลยยิงไม่ค่อยดีเกมนี้ลวนสุดๆยิ่งไกลยิ่งยิงยากครับแล้วก็ โอ้ โอ้ลวนจัดรัสเซียเลย โอ้โทษทีครับเอาใหม่เอาใหม่สติสติสติเรียกกลับมาเรียกมันกลับมาหน่อย โอ้ไม่แม่นเลยครับธีรทรโอกาสเอาก็ไทยยังได้อยู่ มาต่อชนะทิพย์ขวามีมาโอ้โห ใจไปนี่แบบ โดนหลอกอาซา รีบหนีมาได้อาซาจ่ายให้กับอันเดอร์ไวเรลอ้าวอันเดอร์ไวเรลขึ้นมาครับ AI สั่งบุกนะครับเนี่ยบังไว้ก่อนโอ้จ่ายไปติดอาซาเฮ้ยเฮ้ยติลมองบล็อกไว้แล้วยิงโอ้โห ว้า มีเปลี่ยนตัวแล้วครับเดนิสปราตลงมาแล้ว โอ้โห กวิน เปิดมาที่ธีรทรโอ้ผม ไม่กล้าแลกมากครับตอนนี้กลายเป็นว่ากดดันตัวเองครับเล่นไปก็กดดันไป คือมันไม่อยากแพ้นะครับ แพ้เราก็ตกรอบ <laughs> ธีรทร บดินทร์ให้กับธีรทรไปลำนาครับธีรทรซ้ายเปิดโค้งมาแล้วโอ้โห บอลตกแต่ว่า เอาไม่สลับหัวให้นะครับงงสัสลักเมื่อกี้รอชาร์จอยู่แล้ว นฤบดินทร์ ตรงกลางสารัต เน้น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 บดินทร์คืนสารัตโอ้โหเขากระโดดมาทะลุตัวสารัตแล้วเตะได้เฉยเอาใหม่ครับนฤบดินทร์ ไทย หลังที่สัสลักบนตรงกลางชนาทิพย์ เจครับให้กับ สัสลักมาที่นฤบดินทร์เปิดมาแล้วก็โอ้โหแม่ไม่ผ่านช่อง โอ้โหกดค้างกดผิดด้วย <laughs> โอ้เฮ้ยอาซาใจเย็นมาเรียวเบียร์ตามไปแรงแรงจะหมดแล้วคืนติลมองโอ้แล้วจ่ายทีละทอนแล้วต่อกองอาซาเจอโอ้ ยังดีโอ้หมดแรงครับไทย ดูครับชนะทิพย์หมดแรงเลยครับ โอ้กองหน้านี่ครับผมต้อง โอ้ขอแก้นิดหนึ่งครับธีรศิลป์ลงมาแทนสุพนัทแล้วครับ แล้วก็บดินทร์หมดแล้วนะครับ เนี่ยหมดแรงแล้วครับทุกคนแดนกลางก็หมดนะครับ สุภชัยลงมานะแล้วก็ สัสลักษณ์ คือเกมรับก็ไม่ไหวครับแต่ว่าตอนนี้ส่งเกมลุกลงมาทั้งหมดแล้วนะครับ3กองหน้า โอ้สุภชัยใจเด็ดครับศิวกรเตตระกูลแล้วก็ธีรศิลป์ลงมาแล้วครับ กองหลังกับกองกลางไม่มีเหลือแล้วนะตอนนี้เปลี่ยนครบแล้วนะครับ โอ้แล้วเปิดมา ปราดมงชนะทิพย์ เจก็หมดแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้สถานการณ์ เอาแล้วจังหวะหลุดมาของศิวกรโอกาสนี้ของไทยศิวกรเลือกที่จะหัก โอ้ โอ้ตัดสินใจไม่ดี ไม่ต้องโทษใครเลยถ้าโดนด่าจังหวะเนี้ยไม่ต้องโทษใครเลย โอ้หลุดเดี่ยวมาแล้วไม่มั่นใจ คือใจหนึ่งจะยิงก็กลัวติดแล้วครับโอ้แล้วใจหนึ่งก็ อยากจ่ายเอาชัวร์ๆมันต้องเลือกอะ ทำเพื่อชาติไง โอ้ ไม่มั่นใจเอาซะเลยเกมนี้ ไม่มั่นใจตัวเองเลย ขอโทษครับขอโทษครับโอ้โหโอกาสส้มหล่นสุดๆแล้วอะไม่เอาเองอ๋อแล้วครับมาต่อ สารัตให้มาที่สุภชัยโอ้โห จะล็อกบังก็เสียบอลไปครับเอาตอนนี้อันเดอร์ไวเรล คืนมาที่โอ้โหทางขวาต่อกองอาซาโอ้เอาเสมอไว้ก่อน เอาเสมอไว้ก่อนครับ เอาเสมอไว้ก่อนนะ ไปลุ้นกันช่วงต่อเวลาก็แล้วกันหมดแรงก็ต้องวิ่งสู้แล้วแหละครับ โอ้โห เสียดายครับเมื่อกี้ผมเสียดายนะ ใครว่าผมไม่เสียดายครับใครว่าผมไม่เสียใจครับที่ผมไม่รีบยิงครับเสียใจในการตัดสินใจผิดของตัวเอง แต่ว่ามันก็ทำดีที่สุดแล้วเต็มที่แล้วพรรษาไปลุยกันต่อในช่วงต่อเวลาก็แล้วกันครับ จบ เกม 90 นาทีแล้วครับไทยเสมอกับเบลเยียมอยู่1-1ครับเปอร์เซ็นต์การครองบอล 50% เท่ากันเอาละครับสู้กันต่อครับอีก 30 นาทีครับในช่วงต่อเวลาพิเศษไทยกับเบลเยียมรอบ ก่อนรองชนะเลิศครับ เราต้องชนะดิเราต้องเอาได้ธีรศิลป์ครับความเก๋ามาที่ศิวกรเอาหักกลับเข้ามาจัดโอ้โหเจหมดแรง โอ้เอาครับมา สู้เต็มที่จะไถ่โทษครับในจังหวะที่มีโอกาสหลุดเดียวแล้วก็จะทำดีที่สุดให้ได้ครับไทยยังสู้อยู่แล้วธีรศิลป์จะให้กับชนะทิพย์ มาต่อชนะทิพย์เลือกศิวกรโอ้โหแฟร์ตองเกนคืนที่ตีโบกุตัว ดูกันยาวๆนะครับไทยวันนี้ ถ้าเราชนะนะครับ <laughs> เอาแมตช์นี้ให้รอดก่อนชนะทิพย์มาธีรศิลป์ล็อกมาปัดด้วยขวาเรียบ โอ้ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้ววะ ด่าได้อย่าด่าแรงนะด่าผมแมตช์เนี้ย คือผมเต็มที่แล้วฮะ ถ้าตกรอบนี้ก็ <laughs> ผมก็เสียใจนะ โอเคอ่ะสู้กันต่อไปไม่เอาดิต้องเข้ารอบดิ ไม่เอาไม่ตกรอบอยู่ในเกมอยู่ในเกมกวินครับ อาจจะเน้นกว่านี้หมาใหม่ครับพิธิวัฒน์โอ้โหดิส้นเสียหมดแรงครับพิธิวัฒน์หมดแรงโอกาสดิสมาเทนมาอาซาจ่ายแล้วได้ยิงโอ้โห โอ้โห พลาดจังหวะเดียวครับเกือบนำมาซึ่งหายนะเลยโอ้โหดูงัดมาข้ามมาเรเบียแล้วกวินครับ ขอบคุณครับ ถ้าเลือก ที่ไม่ฟิตมานี่น่าจะโดนเลยครับโอ้โห ศิวกร ช่วยบังทางไว้เปิดเข้ามาเขาขึ้นโคกเขาสุภชัยเคลียร์ ชนาทิพย์เอากับตามมาไล่บี้แล้วก็ไหลขึ้นหน้ามาธีรศิลป์จะหลอกโอ้โหหลอกแล้วชนล้มลงไป เดี๋ยวน้องเกอร์มาอีกครั้งหนึ่งที่ตะกองซะพรรษายังแข็งแกร่งอยู่เอาละครับโอกาสได้สวนกลับของไทยบ้างชนาทิพย์มาที่ธีรศิลป์โยกกอมนีบางธีรศิลป์อยู่แล้วสุภชัยทุช่องมาให้กับธีรศิลป์โอกาสหลุดมาธีรศิลป์จีเข้ามาโอกาสธีรศิลป์เลือกล็อกแล้วก็ยิงฉลับโอ้โห โอ้เรียบร้อยครับตอนนี้2-1ครับสิงห์สิงห์กันไปทีมชาติไทยของเราโอ้โห สุดยอดจริงๆนาทีที่105ครับ2-1ขึ้นนำทางด้านเบลเยียมแล้วจากจังหวะโต้กลับมาครับต้องชมธีรศิลป์แดงดาที่เพื่อนๆหลายคนถามว่าทำไมไม่ส่งลงนี่คือทีเด็ดของทีมชาติไทยของเราแล้วครับ โอ้โหธีรศิลป์เลือกไม่จ่ายย้อนกลับมาครับเอาลองยิงเองดูบ้างแล้วก็ไปฉลับผู้เล่นของฝั่งเบลเยียมเข้าประตูไปครับ โอ้เสียงแหบเสียงแห้งเลยครับช่วงนี้ โอ้โหดีใจแต่ว่าไม่มีเสียงแล้วครับ2-1ครับดูจังหวะนี้ครับบอลผ่านทีโบกูตัวแล้วครับแต่ว่าจังหวะยิงมันฉลับครับโอ้โหแล้วกลายเป็นดีครับ2-1ครับ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ ไทยแลนด์โอเคโอเค ใจเย็นทุบอกนิดนึงสติสติ ตื่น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  เฮ้ยไม่ได้ทุบจอยนะครับ เอาครับ2-1ครับนาทีที่ ไทยมาได้ประตูขึ้นนำแล้วครับนาทีที่105แล้วก็จบช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกไปหรือต่อในครึ่งหลังสั่งตั้งรับแล้วนะครับตั้งรับ ไม่ต้องแลกครับเพราะว่าหมดแรงสติสติ ภาษาโอ้ยังได้อยู่กวินโชว์เหนือ <laughs> โอ้ยใจเย็นครับไทยนี่ดีดข้ามมาครับสเต็ปแล้วครับ ผมไม่มีแรงวิ่งแล้วนะเดี๋ยวว่าผมนะครับถ้าผมดึงช้านะครับ ยังไงก็ขอกำลังใจนะครับสิ่งไหนที่ผิดพลาดไปแอดมินกราบขออภัยครับมันก็ทำไม่ถูกใจทุกคนเพราะเล่นไปมันก็ตื่นเต้นไปตื่นเต้นไม่ได้ตื่นเต้น เอาเริ่มอย่าเพิ่งฝอยครับพลิกหนีอ้าวโอ้ไปช้าอีกแล้วหมดแรงไล่เลยครับหมดแรงไล่ใจเย็นๆยังมีพิธิวัฒน์อยู่พิธิวัฒน์นี่ครับก้มลงแล้วคือเหนื่อยมากแล้วนะครับนักเตะไทย ยืนระยะครับยืนระยะ โอกาสเปิดมาพุ่งๆแล้วก็ได้ครบกวินอีกครั้งหนึ่งโอ้โหโอ้โหกวินสุดยอดจริงๆเอา man of the match ไปเลยครับกวินโคตรเหนียวอ่ะโอ้สุภชัยโอ้ดูครับก็ตามดึงตามไล่สุภชัยอยู่ เรนโดเดนดองเกอร์บาจะยีมงมาเอาแล้วติดดิโอ้ดูชนาทิพย์กับเจนี่วิ่งแทบจะแบบว่าโอ้โห ขานี่แบบไม่ไปแล้วครับโอ้ โอ้ย สถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกเลยว่านักเตะไทยนี่อ่วมแล้วนะครับย่ำแย่แล้วนะครับร่างกาย คือช่วยกันไล่มาตั้งแต่ช่วง90นาทีแล้วนะครับ แรงหมดแล้วครับแรงหมดแล้วจริงๆ ธีรทร ที่สุภชัย ครับเลือกพรรษา ไหลต่อมาชนะทิพย์มีขวานี่ศิวกร เลือกโอกาส จะ ทะลุช่องมาที่ชนะทิพย์แล้วตอบโอ้โห คือมันก็ยิงได้แต่ว่าเจ้าชัวร์ไงโอ้มันชัวร์ไปปะ คือเราแบบ โอ้โหนี่หงุดหงิดตัวเองครับโทษทีโทษทีโทษทีโอ้เอาไปเลยไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กวินแล้วก็ โอ้ทำได้ อาจจะทุลักทุเลหน่อยแต่ว่า ได้อยู่ 2-1 ครับโอ้ไทยผ่านเข้าสู่รอบ รองชนะเลิศแล้วครับโอ้ผ่านเบลเยียมไปได้แบบทุลักทุเลสุดๆครับด่าตัวเองได้โคตรกากเลยแมตช์นี้แบบโอกาสตั้งเยอะตั้งแยะแต่มันไม่ยิงไม่อะไรโอ้จะเอาชัวร์เลยนักหนาวเนี่ย เอาละครับโอ้แล้วเกมต่อไปเรา เจอกับเยอรมนีแหละครับ โอ้เยอรมันชนะสเปน 2-0 ครับอังกฤษชนะอังกฤษแพ้ฝรั่งเศสอ้าวกลายเป็น ฝรั่งเศสเข้ารอบมาเจอกับ สาธารณรัฐเช็ก ในรอบรองแล้วเราเจอกับเยอรมนีแล้วครับผม เยอรมนีเลยครับ โอ้เอาละครับเกมหน้าศึกหนักศึกใหญ่รออยู่กับเยอรมนีแล้วครับนี่คือซุปเปอร์สตาร์ที่ดวลกับเบลเยียมเมื่อสักครู่แล้วครับ ไว้มาลุยกันต่อในรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับสำหรับไทยลุยศึกฟุตบอลโลกใน PES 2020 ผิดพลาดประการใดไม่ถูกใจอย่างไรขออภัยครับแมตช์นี้คงต้องลาไปก่อนนะครับมีความสุขในการรับชมฟุตบอลครับผมสวัสดีครับ